นี่นะครับ อยากจะบอกว่าถ้าติดรถไฟที่นี่เนี่ย รอไปสินานมาก เพราะว่าขบวนมันจะยาวยาวมากอ่ะ มันไม่ใช่รถไฟแบบโดยสารไง เป็นรถไฟขนสินค้า มาล็อตใหญ่ไงรอบนึงเขาวิ่งกันไม่บ่อยฮะ แต่ถ้าเราแจ็คพอตเจอเนี่ยแบบว่า ก็รอไปสิ นานๆวิ่งทีเขาก็จะขนทีเยอะๆหน่อยฮะ เอาให้คุ้ม
Seven, six, five, four, three, two, one.
You'll never have the sacred stone.
Oh, this you crazy mother.
ตะกี้หยุดถ่ายไปช่วงหนึ่งนะ นึกว่าจะหมดแล้ว ยังไม่หมดเลยอ่ะ อ่ะ นานจริงอะไรจริงครับผม นี่ขนาดผมมาไม่ใช่ตั้งแต่ต้นขบวนนะเนี่ย หมดแล้ว ไปต่อแล้วครับ แล้วตอนนี้ก็มาถึงจุดนัดพบแล้วนะ วันนี้จะมารีวิวรถกระบะยักษ์ใหญ่คันหนึ่ง แต่ไม่ใช่ เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ นะ แต่ก็โอเคนะ เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ นี่ต้องรอกันไปก่อนนะฮะ อันนี้ผมก็ได้จอดรถที่สวนสาธารณะแห่งหนึ่งนะฮะ เป็นที่จอดฟรีนะครับผม แต่ว่ามันจะมีเวลาจำกัดแค่ สาม ชั่วโมงเท่านั้นเอง สังเกตที่จอดนะครับ เปิดประตูลงมาเราก็อุ่นใจแล้วนะครับ มีเศษกระจกแตกนะฮะ ลักษณะเหมือนมีการทุบ กระจกขโมยของกันอะไรประมาณนั้นนะฮะ รู้สึกสบายใจครับผมจอดตรงนี้ครับ อ่า ยังไงแล้วก็ รีบไปรีวิวแล้วรีบกลับบ้านดีกว่าครับผม แล้วเดินเข้ามาในสวนสาธารณะฮะ บรรยากาศร่มรื่นนะครับ แดดเปรี้ยงเลยครับผม แล้วสวนสาธารณะก็จะอยู่ใกล้ๆกับ สุสานนะครับ ข้างหลังกำแพงต้นไม้นี้จะเป็นสุสาน อยู่ไหนวะ เดาเอาเลยนะครับ ว่าจะต้องเป็นรถกระบะคันนั้นที่ป้ายทะเบียนมันยังเป็นทะเบียนกระดาษอยู่ คิดว่าน่าต้องเป็นคันนี้แน่ๆเลย เพราะน้องมันบอกเพิ่งถอยรถมาเลย ต้องใช่แน่ๆ มันเป็นอะไรที่พูดยาก อืม สวัสดีครับ โอ้ยถ่ายลากยาวไว้ตั้งแต่ตรงนู้นแล้ว
จริงเหรอ
เออ
วายถ่ายข้างข้างๆด้วยนะ สวยดี
เออ เดี๋ยว เดี๋ยวดูรถก่อน ดูรอบนอกก่อน คันนี้อะไรยังไงเนี่ย
มา
ใหญ่มาก อยากจะบอกว่าหาข้อมูลยากมากเลยรถแก
มัน มันเยอะมากอ่ะ
มัน
มันหลายรุ่นมากอะ
เออมันมันเป็นกระบะที่แบบมีรุ่นย่อยๆแบบหลายรุ่นมาก ได้แต่คงสเปคคร่าวๆแล้วกัน <laughs> คันนี้
ไปดูข้างๆนะ
เออแต่คันนี้เป็นเป็นเป็น four wheel
four wheel drive all wheel drive นะ
ขับเคลื่อน ขับเคลื่อนสี่ล้อ คันนี้เป็นขับเคลื่อนสี่ล้อ แล้วน้องเขาบอกว่าเป็น วี แปด
ใช่ครับ เครื่องแปดครับ
ถ้าอ่ามันมันจะมีสองรุ่นไง ถ้า แอล ที เดี๋ยวไปดูข้างหลังเดี๋ยวจะคนจะงง
มันจะเขียนติดไว้แล้วมันก็จะบอกว่าเนี่ย Texas Edition อะไรเงี้ยถ้าเป็น
อ๋อ เป็น Texas Edition
อ่าฮะ
อันนี้คือรุ่นของมันเพราะบางทีมันมีรุ่น
ใช่
Highway อะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลยอ่ะ
ใช่ Country อะไร
เออ High Country High Country Silverado เอาออกเสียงไงวะ Silverado
Silverado
ออกเสียงลิ้นพันกันเลยนะ Silverado
ต้องคายลิ้นทิ้งก่อนก่อนจะพูด
เออต้องคายลิ้นทิ้งกันนะ อันนี้เป็นรุ่น แอล ที ซึ่ง แอล ที เนี่ยมันจะมีทั้ง วี ซิก แล้วก็ วี แปด
ใช่ บางตัวมันก็จะเป็น แอล ที Z มันจะมี Z อยู่ข้างหลัง
อ่าแต่รู้มาว่าถ้าเป็น แอล ที แล้วเติม Z ข้างหลังไปเนี่ย จะเป็น วี แปด เท่านั้น อันนั้นจะเป็นตัวแบบตัวตัวท็อปของมัน หมายถึงตัวท็อปสุดๆ ของสุดๆเลย
อันนั้นตัวท็อปสุดแล้ว
อ่า
มันจะสูงกว่านี้นะ แล้วล้อล้อก็จะไม่เป็นแบบนี้
อ่า
ล้อจะแต่งมาให้แล้ว
เออ
มันจะมีที่เหยียบให้แต่แต่แพงไป
อืม แพงไปใช่ไหม
เกือบเท่าตัว
อันนั้นอันนั้นคือสเปค
ราคามัน
แอล ที สี่ แอล ที แซด นะ แอล ที แซด แต่ตัวนี้เป็นแอล
ตัวตัวนั้นประมาณหกหกเจ็ดหมื่นนะ base ตัวตัว
ที หกเจ็ดหมื่นแล้วคันนี้เท่าไหร่
คันนี้ base ห้าหมื่นสองห้าหมื่นสาม
เบสห้าหมื่นสองจบออกมาล่ะ
สี่หมื่นกว่า
เฮ้ย
จริงไปนั่งต่อมา
อ๋อไปต่อมา
ใช่
ต่อมาเหลือซิมอืมเก่งไว้ ต่อรถได้ด้วยอ่ะ
พ่อพ่อต่อ
อ๋อพ่อคุณพ่อต่อให้ ใหญ่มากอ่ะ
นิ่มครับนิ่มขับทางทางไกลนี่สบายเลย
นุ่มใช่ไหม คนไทยหลายคนบอกว่า เอ๊ะใหญ่ยังไงทำไมพี่ชอบพูดรถใหญ่ๆกระบะใหญ่ๆเมืองไทยก็มี ลองเทียบลองเทียบ ผมสูงร้อยแปดสิบห้านะ
โอ้
จอดคู่กับเบนซ์หายากด้วยนะ คันนี้หายากนะ อันนี้เป็นโหมด อ๋อ ออโต้ อันนี้เป็นอะไรขับเคลื่อนสองล้อ ขับเคลื่อนสี่ล้ออย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ครับมี auto นี่ปรับ
อ๋อ
auto ขับง่ายสุดในเมือง
อ๋อจริงดิไม่เหรอ แบบว่าจะจะขับสองล้อก็ได้
ได้ครับ
ขับสี่ล้อก็ได้
ได้ครับ ได้ครับ
อ๋อ เจ๋งว่ะ
มันมีมี Wi-Fi ด้วยนะ
มี Wi-Fi หมายถึงยังไง
Wi-Fi ในรถตอนเนี้ยเดี๋ยวนี้มี
Wi-Fi ในตัวเลยเหรอ
ใช่ครับแต่ต้องจ่ายรายเดือน
จริงดิ อ๋อเหรอ
เห็นไหมเห็นมันขึ้น Wi-Fi ไหม Wi-Fi
แล้วข้างหลังล่ะ
ยังไม่ค่อยได้ใช้งานเท่าไหร่ เพิ่งเพิ่งวิ่งมาได้สามร้อยห้าสิบไมล์
สามร้อยห้าสิบไมล์ข้างหลังเนี่ยเดี๋ยวขึ้นเลยเนี่ย โอ้ยข้างหลังกว้างมาก
แต่แต่รู้สึกว่ารุ่นรุ่นนี้เบาะมันจะสั้นกว่าตัวเก่าเก่าๆนะ
อืม
ปกติตัวเก่าเบาะมันจะยาวกว่าจะนั่งเต็มตูดกว่า
โอ้ยแต่เบาะแบบเบาะโคตรนุ่มเลยอ่ะ เบาะนุ่มมากอ่ะ ตรงนี้จะเป็น แน่ที่วางเขาเรียกอะไรที่วางแก้วหรือภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า cup holder นะฮะ
เปิดปิดได้นะเดี๋ยวนี้มันเป็นระบบไฟฟ้าหมดแล้วอ่ะ
อ๋อกดจากตรงข้างหน้านะฮะ
ใช่ครับทุกอย่างเลย
มี ก้านจับให้สำหรับคนที่นั่งหลังนั่งจับด้วยนะ กันทำไมรถเหวี่ยงรถซิ่งอะไรอย่างเงี้ยเหรอ เฮ้ยเป็น
ไม่ค่อยไม่ได้ล้าง
เป็นยางไอ้เป็นอะไรเป็นที่ขยะถังขยะถอดออกได้เนี่ย
<laughs> ได้
ถอดได้ไม่ได้ถอดมาแล้วนะครับ
ไม่รู้เหมือนกันไว้ทำอะไร
เป็นเหมือนถังขยะนะพี่ว่า โอ้มีมี
นี่มัน
power outlet อยู่ข้างหลังด้วยนะนี่
มีหมด นี่นี่มันก็จะมีให้แบบว่าเวลาขึ้นเขาลงเขาอย่างเงี้ยในเกียร์ต่ำเกียร์สูงใช่ไหมอันนี้จะเป็น parking assistance ก็จะแบบว่าช่วยจอดรถ
อ
ให้ง่ายืขึ้นเวลาจอดรถ
ม มีระบบช่วยจอดรถให้ง่ายขึ้นด้วยนะ
แล้วก็นี่จะ คือบางบางคนเขาลากของข้างหลังใช่ไหมมันผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจริงๆแล้วมันไว้ทำอะไรแต่น่าจะเป็นไฟมากกว่า
อ๋อ เป็นไฟเตือนไงเออว่า
ใช่เวลาเวลาว่าของข้างหลัง
อ่ามีไฟพ่วงนะฮะ
รถเวลาพ่วงรถนะครับ
โอเค รถกระบะข้างหลังเป็นไงบ้างเนี่ย โอ้เวลาลงสำหรับคน
ใช้งานครับไม่ต้อง
คนคนตัวเล็กๆนี่ลงลำบากเลยนะ
ใช่โดยจะโดยเฉพาะแม่ผมเนี่ย
โดยโดยเฉพาะคุณแม่ฮะ อย่างอย่างเจนุ่นก็ขึ้นลงลำบากแล้ว ขอเรียกเจนุ่นแล้วไม่เรียกน้องนุ่นละ
ต้องเจ๊แล้วมั้งอันนั้นนะ
ต้องต้องเรียกเจละ เปลี่ยนโฉมเนี่ย
เอาขายใหญ่เลยดิได้ข่าว
ขาใหญ่ขาใหญ่ เปิดไหนครับ เปิดไหนเปิดตรงไหนวะ
อันนี้นี่เปิดเปิดนี่ไฮไลท์มากปกติเปิดแล้วกระบะมันจะตกลงมาใช่ไหม
อ่า ว้าว ดูสิมันเงามากเลยอะจนมีความรู้สึกไม่อยากให้มันเป็นรอยอ่ะ
ใช่เหมือนกัน
เออ
จริงๆต้อง cover ดีกว่าแล้ว
ใช่ ถ้ามันมี cover มันจะดีกว่าใช่ไหมมีแกขนของเรื่อยๆเนี่ยมันก็ต้องเป็นรอยแน่ๆแล้ว
เดี๋ยวก็เป็นครับ คันเก่าก็โอ้โหไฟแตกมั่งอะไรมั่ง
เฮ้ยนี่คืออะไร
ที่ต่อไฟรถพ่วงครับ
อ๋อ ต่อไฟรถพ่วง
เวลาเราเอาเอาเอาของมาพ่วงข้างหลังใช่ไหมเราก็เสียบนี้แล้วก็ไอไอตัวข้างหลังมันไอตัวข้างหน้าเมื่อกี้
อ่า ไอตัว สวิตช์ข้างหน้า
ใช้สวิตช์ข้างหน้า
อ๋อ มันก็จะทำงาน อ๋อ เป็นไฟรถพ่วง อืม เป็น
เพื่อจะให้สัญญาณไฟข้างหลังเวลาคนขับรถตามข้างหลัง
อืมนี่
ปลอดภัย
มีที่ขึ้นตรงนี้ด้วยนะ
ส่วนใหญ่
โอ้โห หลายคนอาจจะสงสัยว่า ไอ้ ไอ้ Z เจ็ดสิบเอ็ด หรือไอ้ Z โอ หก อะไรรหัสของเชฟวี่ทั้งหลายแหล่มันคืออะไร
ครับ
อันนี้มันคือรหัสของ suspension ก็คือช่วงล่างนั่นเอง เป็นช่วงล่าง off road ของเขาจะเป็นรหัสเนี้ย Z เจ็ดสิบเอ็ด แต่ถ้าเป็น Z โอ หก นั่นคือช่วงล่าง performance ของ Corvette อ่า
สปอร์ตเลยนะ อ๋อ
ข้างๆนี่นุ่มนะครับ สัมผัสนุ่มมาก
จริงบางรุ่นเป็นคาร์บอนนะมันจะเป็นลายคาร์บอนมา
อ่า
แล้วก็แพงเหมือนกัน
คอนโซลแข็งนะฮะ แต่ก็โอเคครับทนแดดดีนะครับ แล้วก็ตรงนี้ เปิดยังไงล่ะอ๋อ หูใหญ่เหลือเกินน่ะ
เก็บได้หลายอย่าง
ข้อดีของกระบะนี่มันใหญ่จริงๆนะเปิดมาดีนะไม่เจอ
พับขึ้นไปนั่งสาม seat ได้นะ
ดีนะไม่เจอหนังโป๊อ่ะ
อุ้ย เก็บไปแล้วไง
<laughs> เก็บไปหมดแล้วใช่ไหม <laughs> โอ้โห
อันนี้อันนี้ ปรับพื้นเป็นที่นั่งอีกได้อีกที่หนึ่ง
โอ้โห
นั่งได้สามคน
ประหลาดใจมาก นั่งข้างหน้าสามคน อันนี้เป็นฟังก์ชันที่เมืองไทยคงไม่มี
ไม่มีครับผมไม่ได้ใช้อยู่แล้วล่ะ
เออ ไม่ได้ใช้อยู่แล้ว มันจะเป็นเบาะแบบว่าหน้าหนาวแล้วก็แบบปรับเบาะให้เราแบบว่าอุ่นตูดได้
ใช่ครับ
เวลานั่ง เวลาหน้าร้อนเราก็ปรับให้มันเย็นตูดได้
แต่แต่คนเมืองไทยคงคิดไม่ถึงว่ามันหนาวแค่ไหนไงเวลาขึ้นรถ
ใช่ใช่คนเมืองไทยคงงงแบบว่า เอ๊ะ มันจะหนาวขนาดนั้นต้องมีฮีทขึ้นที่ตูดเราเลยเหรอ <laughs> โอเค เราไปลองกันเลยดีกว่า
รถข้างๆจะออกแล้ว
เฮ้ยเกียร์เกียร์อยู่ไหนวะ โอ้ย
อย่างนี้ครับ
รถข้างๆจะออกแล้ววะ
โอ้โหมันสตาร์ท
โอ้โห
อู่เลย นะ
ตัวนี้เป็นตัวหายากนะ เบนซ์คันเนี้ย
ทำไมอะ
เป็น เป็นเรียกได้ว่ามันเป็นรถสะสมไปแล้วอะ
แต่มันสวยมากเลย
อ่ามันดูแข็งแรงดูถึกทึนดูบึกบึนมากเลย
ไอ้ตรง speed limit อ่ะมันบอกเลยนะเวลาเราไปตรงไหนตรงไหน
อ้อเหรอ
มันขึ้น speed limit ว่าอย่างอย่างขับแถวเนี้ยในหมู่บ้านก็จะสามสิบสามสิบห้า
อืม
ถ้าขึ้น freeway มันก็จะแบบหกสิบหกสิบห้าแล้วแต่ที่มันขึ้นทุกที่เลยมันขึ้นหมดเลย
อ๋อ
แต่ถ้าถ้าในหมู่บ้านจริงๆอ่ะมันไม่มีป้าย speed limit เลยมันก็จะขึ้นแบบเนี้ยอย่างเงี้ยแบบว่าไม่มีไม่มีบอกว่า speed limit เท่าไหร่
อืม นี่นะฮะ มันจะบอกด้วยนะว่าเราวิ่งไปเส้นไหนปุ๊บ มันจะคำนวณแล้วบอกมันอัจฉริยะมากบอกว่าถนนเส้นนี้ต้องเราต้องวิ่ง speed limit ที่เท่าไหร่ มันจะขึ้นเตือนหมดเลยนะเนี่ยฮะคนที่นี่เวลาถอยรถออกเขาก็จะไม่ค่อยแคร์อะไรกันนะ
มันจะออกมันก็จะออกคู่เราเลย
เออมันจะออกมันก็จะออกมาเลยนะฮะ เราต้องระวังครับ อุบัติเหตุไม่ได้เกิดขึ้นในตัวเราหรอกครับ เราคนไทยเราขับรถคล่องกันอยู่แล้ว จะเกิดขึ้นจากคนรอบข้างนี่แหละ
บางทีมันก็ถอยถอยมาชนเรานะ
อืม อยู่ๆก็ถอยมาอะไรเงี้ย อยากจะบอกว่าสัมผัสแรก รู้เลยว่าพวงมาลัยเบาโคตร
โอ้ยขับง่ายมากเวลาหมุน
เออ เฮ้ยมีพอสตามหลังมาว่ะ
แข็งปะล่ะ
นี่ คือปกติไม่เคยขับรถใหญ่นะ มีความรู้สึกรถพอสไม่เหมือนรถของเล่นน่ะ ไม่บอกตามตรงเราอยู่อเมริกาเรารู้สึกว่าถ่ายมาหลายคลิปแล้วนะ ถนนมันใหญ่และกว้างมาก พอพอขึ้นมาขับรถคันนี้แล้วมีความรู้สึกว่า เฮ้ยมันยังไม่พอถนนมันต้องใหญ่กว่านี้ คือนั่งกันสองคนในรถแล้วไม่เหมือนเราอยู่ห่างกันไปปะวะ
ห่างกันมากเพราะมันมีไอ้ตัว
เออ
ทับเบิลซีน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยว่าไงวะเฮ้ย แต่กระโปรงฝากระโปรงข้างหน้าเขาดีนะอย่างหนึ่ง คือมันจะดีไซน์เหมือนฝากระโปรงคาเมโลอ่ะ เอ่อรอยตะปุ่มตะป่ำไอ้พวกระบบ
อืม
aerodynamic อะไรพวกเนี้ย
แต่จริงๆเมื่อก่อนมันจะเป็นเรียบๆมัน
อ่าใน
ตัวเก่าตัวเก่า
ตัวนี้เขาเปลี่ยนไง คันนี้เป็นเครื่อง แปด สูบนะครับ สามร้อยห้าสิบห้า แรงม้า แรงบิดนี้อยู่ที่ประมาณ สามร้อยแปดสิบสาม นิวตันเมตร ที่รอบ สี่พันเก้าร้อย ขับเคลื่อนสี่ล้อ คือรถรถใหญ่บางคันเนี่ย เคยขับมามันมันจะมีความรู้สึกว่ามันหนัก เวลาเหยียบคันเร่งแล้วกว่าจะเร่งขึ้น หรือว่า feeling ในการขับขี่มันจะรู้สึกว่ามันหนักเหลือเกินอะไรเงี้ย ทั้งทั้งที่เล็กกว่าคันนี้นะ แต่คันนี้รู้สึกว่ามันเบามากเลย ทั้งทั้งที่ขนาดมันแบบใหญ่มหึมาขนาดนี้ แล้วก็ภายในห้องโดยสารเงียบมากครับ เดี๋ยวจะลองขึ้นฟรีเวย์ดูว่าถ้าเกิดวิ่งเร็วๆแล้วจะเสียงดังหรือเปล่า เพราะว่ารู้สึกว่าล้อดอกยางมันจะเป็นเหมือนออฟโรดนิดๆใช่ไหม
ใช่ครับกึ่ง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 
เออ เสียงมันควรจะดังนะถ้าเกิดเป็นล้อลักษณะแบบนั้นนะนะ แต่นี่เท่าที่ขับมานี่รู้สึกเงียบมากแทบจะไม่ได้ยินเสียงล้อเลย
ทางรถไฟมาแล้ว
ทางรถไฟทางรถไฟ โอ้นุ่ม นุ่มแบบนุ่มไม่กระด้างเลยอะแล้วก็เป็นนุ่มเป็นความนุ่มที่แบบ นุ่มแน่น ไม่ใช่นุ่มย้วยนะ สังเกตนี้กระจกมองข้างเนี่ยเขาจะมองง่ายมากเลยนะ ตอนแรกนึกว่าขับรถใหญ่แล้วจะมีมุมอับของรถ เฮ้ยแต่อย่างนี้แบบสบายเลยอะ <coughs> มองสบายกว่ากระจกรถพี่อีกนะ มันใหญ่ด้วยไงเออแล้วมันก็แบบมันออกแบบมาแบบลงตัวแล้วอะ เสียงเครื่อง วี แปด แทบจะไม่ได้ยินเลยนะ มาแล้ว
ปกติเราจะอยู่ทับแทบร้อยนะถ้าขับรถปกติ
อ่าปกติเราจะอยู่ประมาณล้อเขานี่เราขึ้นมาเรามีโอกาสได้เห็นคนขับด้วยนะ อเมริกันเขาจะถนัดพวกรถเครื่องใหญ่ๆ รถขนาดใหญ่ๆ
แรมอย่างเงี้ยแรมมันก็ใหญ่
อ่าเพราะว่าเขาจะรู้สึกว่าเขาจะคล่องทางด้านนี้มากเลย
แรม
ส่วนพวกรถสปอร์ตเขาก็หลังๆ ปีหลังๆ เริ่มพัฒนาขึ้นมาได้ดีอ่ะในในในระดับที่น่าพอใจเลย เพราะเมื่อก่อนรู้สึกว่ารถญี่ปุ่นมันจะดีกว่า ในความรู้สึกผมนะ รถสปอร์ตอเมริกันมันจะสู้รถญี่ปุ่นไม่ได้ไง แต่ว่าเดี๋ยวนี้ โอ้ สุดยอดครับ เดี๋ยวแต่มันนุ่มจริงๆอันเนี้ย
ขับสบายนะขับไกลๆนี่แบบไม่มีเมื่อยอ่ะ
เออ ขับไกลๆไม่เมื่อยนะปล่อยมือขับได้ โอ้โห ไหนลองโค้งเนี่ยดูซิว่าจะโค้งหนึบเปล่า
โอ้นิ่มมากนะ
โอ้โห เดี๋ยว ตีวงกว้างไปหน่อย รถใหญ่รถใหญ่ ไม่ชินไม่ชิน
ไม่ชิน
เอาใหม่ อืม ไม่โคลงเคลงเลยนะ เร่งขึ้นฟรีเวย์กัน แต่เสน่ห์ของเครื่อง วี แปด เนี่ยมันมันมีคือเรื่องของเสียงเนาะ
ครับ
เวลาเราเร่งรถแล้วเสียงมันจะแบบ
ชัดเจนมากนะ
อ่า นี่คือ วี แปด Power ดูกระบะคันข้างหน้านี่ยังขนาดเล็กกว่าเราเลย คันข้างหน้านี่เป็น วี ซิก นะ เป็นนิสสันฟอนเทีย ศิลปะการพ่นกำแพงนะฮะ ถ้าจะพ่นให้ดีต้องพ่นให้สวยแบบนี้นะฮะ เอาให้สวยอย่างนี้ไม่มีใครว่าไม่ลบกันด้วยนะฮะ เราก็ต้องสนับสนุนไปในทางที่ถูกนะ เขาเรียกว่าใช้ skill คนให้มีประโยชน์ โชว์ skill การถอยรถแบบที่แคบๆนะฮะ เกียร์ถอยหลังอยู่ไหนวะ กองหลังมาแล้ว ดูนะฮะ
โอ้ยระวังรถขวามือนะครับ
ระดับนี้แล้ว
มีกล้องช่วย
มีกล้องช่วย ถ้าไม่มีนี่ลำบากเหมือนกันนะ
หน้ามันโผล่มา อ๋อ ขึ้นอีกทีนึง ครับผม ลองดูได้
อันนี้เรา เราจะลองเป็นโหมด ขับสี่ล้อดูนะ
มันแปลกๆวะมันจะลากก่อน
อืม
ล้อมันจะแบบเนี่ยเห็นไหม มันจะกระตุกอะ มันจะเป็นช่วงออกตัวผมว่า เหมือนล้อมันพันกัน <laughs> ไงก็ไม่รู้
เออ
ล้อมันจะแบบ
เหมือนแม่งแยกส่วนกันน่ะ
ล้อมันมันไปคนละที่คนละทางความรู้สึกผมนะ
มันจะไม่เออ มันจะไม่เหมือน มันจะไม่เหมือนเราขับ จี ที อาร์ นะ ที่คือแบบ มันจะไปด้วยกันหมดเป็นก้อนขับสี่ล้อหรือซูบารุอย่างเงี้ยที่ผมเคยลองขับนะ แต่อันนี้คือมัน เหมือนล้อมันแยกกันหมดเลยอ่ะ
ใช่ความรู้สึกเหมือนอย่างนั้นนะ แต่ถ้าขับในดินเนี่ยผมว่าน่าจะน่าจะโอเค
เออเออใช่ใช่ พอปรับเป็นขับสี่ล้อแล้ว ประหลาดใจมากเลย เนี่ย
เห็นไหมเลขไม่ขึ้นด้วย
เออ บางทีมันแบบ
เหมือนเหมือนติดติดติดอะไรสักอย่าง
เหมือนติดอะไรสักอย่างแล้วแบบว่า เหมือนล้อทั้งคู่หน้าคู่หลังมันแบบ มันแยกกันทำงานอ่ะ ระบบมันแยกกันทำงาน มันไม่ได้ไปด้วยกันหมดเหมือนรถสปอร์ตไง อารมณ์มันจะแบบเหมือนเรากำลังขับขึ้นเขาอยู่ทั้งๆที่เป็นถนนแบบเรียบๆแบบเนี้ย ไฟเฉียวมากเลยเหมือนคาเมโลเลย ชอบไหมฮะ เอาอย่างนี้ เอาอย่างนี้ไปขับเมืองไทย import เข้าไปขับสักคันราคาสงสัยหลายล้านนะ แค่ขนาดเครื่องก็โดนไปละภาษีบานแล้ว แต่ถ้าได้ขับนี่จะรู้สึกว่าเราเป็น king ของออฟโรดเมืองไทยเลยนะ แต่มันมีใหญ่กว่านี้อีกนะ
อือหือ
โอ้โห เปิดขึ้นไปเองเลยเว้ย พอเปิดขึ้นปุ๊บ ไปดิ เอ้ย ไปดิ เฮ้ย
เออ
โอ้โห ไม่ต้องมาพะวงเรื่อง
จะตกใส่หัว
ที่คงที่ค้ำอะไรเลยนะ เพราะเขาออกแบบตรงนี้มาเป็นอย่างดีนะฮะผม อันนี้เป็นเครื่องยนต์ ห้าจุดสาม ลิตร วี แปด สามร้อยห้าสิบห้า แรงม้า โอ้โห ห้องเครื่องกว้างจริงๆ ไอ้จริงๆแล้วเอาพวกแบบว่าเวลาเราเดินทางเนี่ย เอาพวกไอ้ หม้อข้าวหรือกระติก
มันพอดีเลยนะโอ้อุ่นข้าว
อุ่นเอามาวางที่เนี่ยก็เขาออกแบบมาให้วางได้นะเนี่ย
จริงเหรอพี่ผมไม่รู้เลยเนี่ย
เฮ้ยจริงๆ
คราวหน้าต้องลอง
วางแล้วก็ขับไปพอถึงที่อุ่นพอดี คือสรุปเลยคันนี้ขนาดใหญ่ก็จริงนะ แต่ว่า เวลาเราขึ้นไปขับแล้วอยู่หลังพวงมาลัยรู้สึกว่ารถมันเบามากแล้วพวงมาลัยมันก็เบาด้วย ไอ้ล้อที่แบบว่าเป็นดอกยางอย่างเงี้ยนะ ตอนแรกคิดว่าจะเสียงแบบเสียงล้อกระทบพื้นมันจะดังคือคือคือกึ่ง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 แต่มันไม่มีนะ
วุ่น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 
มันเงียบแบบขนาดอยู่บนเออข้างข้างนอกไม่รู้ได้ยินป่ะแต่ข้างในมันมันไม่ได้ยินอ่ะ
ข้างนอกอาจจะได้ยินนะ
คือมันมันนุ่มเหมือนเรากำลังนั่งรถเก๋งอยู่ แต่เวลาเร่งก็มาอยู่ แต่ไม่ใช่ว่าเหยียบปุ๊บจะพุ่งเลย เออถ้าเกิดคนที่ต้องการรถเหยียบปุ๊บแล้วพุ่งไปเล่นรถสปอร์ตดีกว่า
ใช่
เพราะว่าอันนี้ก็คือเป็นรถใช้งานออกแบบมาให้ประหยัดน้ำมันด้วย ไม่งั้นถ้าเหยียบพุ่งเหยียบพุ่งเนี่ยซดน้ำมันหัวพระ วี เอ็ก
โหตาย
ตายเลย
ลากของอีกก็ตายยกใส่ของหนัก
อ่ามันมันจะต้องมีมันจะต้องมีจังหวะพุ่งของมันนะเขาก็ออกแบบมาได้ลงตัวแล้วจริงๆไม่ต้องไปทำอะไรกับเครื่องมันหรอก แต่ที่ประหลาดใจคือพอปรับเป็น โฟร์ wheel
ครับ
เหมือนกับล้อหน้ากับล้อหลังมันแยกกันทำงาน
ทำทำทำงานไม่พร้อมกัน
เออ มันทำงานไม่พร้อมกัน
ไม่ไปพร้อมกัน
คือขนาดเราขับถนนเรียบๆอย่างเงี้ย เรายังมีความรู้สึกเหมือนเรากำลังไต่เขาขึ้นเขาในระดับที่มันแบบถนนมันไม่เท่ากันอะ
ใช่ แต่ถ้าขับในทรายขับอะไรอย่างเงี้ยน่าจะน่าจะใช้ได้
อ่ามันน่าจะ work แต่ว่าวิ่งในเมืองนี้ อย่างที่น้องเบนบอกคือขับปรับเป็นออโต้ดีที่สุด
ออโต้สุดครับ
เออ มันจะนุ่มสบายมากเลย เออทำไมมันไม่ล็อกวะนี่ขนาดเราจอดรถนะ ไหนลองล็อกรถดิ
เนี่ย
แล้วทำไมมันไม่ล็อกอ่ะ ล็อกนี้ใครจะดูดน้ำมันเราไว้ได้ไหมเนี่ย
ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
คันนี้ก็เบนซินใช่ไหม
ใช่ครับปกติ
เออเพราะว่าดีเซลที่นี่มีน้อยมากนะ เออมีไม่กี่
น้อย
มีไม่กี่รุ่นเองนะที่ใช้ดีเซลอ่ะ แล้วปั๊มที่มีดีเซล support ก็
หายากด้วย
ก็ไม่ค่อยเยอะด้วยเออเฮ้ยเฮ้ยฟ้าฝนร้องแล้วเว้ยเฮ้ย
ใช่ครับ เปิดเปิดฝากระโปรงรถแป๊บเดียวฟ้าร้องทั้งนั้น
น่ากลัวจริงๆ เอาละยังไงวันนี้ต้องขอบคุณน้องเบนซ์มากๆเลย
ครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณครับที่ให้โอกาสพี่ได้ขับรถใหญ่ๆ เทอะทะขนาดนี้นะฮะ <laughs> แต่ประทับใจความรู้สึกดีมากครับ
ความรู้สึกเป็นไงครับผม ผม
ไปแล้ววันนี้ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับฝนตกแล้ว
ฝนจะฝนจะตกแล้วรีบกลับบ้านดีกว่า รถอุตส่าห์เงามานะฮะ วันนี้ฝนจะตกซะแล้ว